นี่โอ้ เนื้อสวยมาก สามโลสี่จุด เก้าเกือบโลครึ่ง สามร้อยห้าสิบหกบาทซื้อ ซื้อที่โลตัส คุ้มมากเลยนะ เนี่ย เดี๋ยวจะฉีกเนื้อให้ดู นี่ เนื้อมันเป็นไก่ฉีกเลยอ่ะ นี่กำลังกำลังแบบว่า พอดีกินฮะ นะ นี่เป็นอย่างนี้เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่ น่ากิน อืม อร่อย มันพอดี อืม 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 ดูสิเนื้อมัน อืม ไก่ฉีก หอยชอบแบบนี้แหละ